กลับมาชายแดนไทยอีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับ
ความรู้สึกของผมความตั้งใจของผมมันมีเนี่ยมันถึงเวลาผมแล้วยัง
ครับ
ผมก็มาตั้งบนดอยไตแลง
ครับ
5 ธันวา 1999
ครับ
มาตั้งดอยไตแลงผมก็ จัด งานพระเจ้าอยู่หัวครั้งแรกเลย
ครับ
ผมรู้สึกว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ไม่ใช่พระเจ้าอยู่หัวธรรมดา
อือฮึ
มันเหมือน อะไร เทวดา นะ
ครับ
ความสอนพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ผมมาดูติดตามดูระยะเวลา เป็นความคิดที่ฉลาดเหนือมนุษย์
แล้วครับ เจ้ายกตัวอย่างได้ไหมครับ
อย่างเช่นผลดวงอ่ะไม่มีใครคิดเลยอ่ะ
ครับ
ผลดวง
ฝนหลวง
ประชาชนทุก มีกระทบ
ครับ
ผลดวงสร้างผลดวงให้ประชาชน อันนี้เหมือนเทวดาแล้ว
อืมครับ
นะว่า พระเจ้าหัวนี่คิดฉลาดกว่ามนุษย์
อืม
อันนี้ผมมีความรู้สึก
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็พระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ไม่ใช่คนไทย คนที่ นับถือ
ครับ
ทุกเผ่า ทั้งโลก อ่อนกันนับถือพระเจ้าอยู่หัวการอยู่การทำการพูดพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ไม่เหมือนคนอื่น ไม่เหมือนกษัตริย์อื่น
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยพูดนิ่ม
อืม
แล้วก็มีความหมาย
อืม
ยาว
อืม
ผมรู้นะพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ไม่ค่อยคิดหนัก แต่คิดเป็น ทำเป็น
อืม
คิดเอาทำเป็น
ครับ
คิดเอาทำได้
อืม
ไม่ใช่ว่าคิดหนักแล้วไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่
อืมอืม
มันเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
ผมว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นคน เหมือนว่ามันถ้าความรู้สึกของเราเป็นเทวดาแล้วนะ
อืม ครับ ทีนี้ แนวพระราชดำริหรือว่าพระราชดำรัสใดของพระองค์ท่านบ้างครับที่เจ้าจะศึก คิด ได้ยินแล้วแล้วก็เอามาปฏิบัติหรือเอามาสานต่อเอามาเป็นแนวคิดในการทำงานยังไงบ้างครับ
เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย มัน ตั้งความสอนของ ปู่ย่าตายายของเรามันตรงกัน
อืม
เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ปู่ย่าตายายของเราก็สอนเหมือนกัน
อืม
ครับ
ครับ
พ่อปู่ย่าตายายของเราเนี่ยแล้วไทยใหญ่เนี่ยเขาสอนว่า คนเราเกิดมาแล้ว ต้องมีบ้าน
อืม
นกยังมีรัง คนต้องมีบ้าน
ครับ
ต้องมีบ้าน หลังหนึ่ง แล้วก็ต้องมีนาแปลงหนึ่ง
ครับ
ต้องมีสวน แปลงหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ต้องมีวัว
มีวัวฮะ
หลักเลาะเตียนนะ
ครับ
แล้วก็ต้องมีควาย
ครับ
แล้วก็ถ้ามีอย่างนี้แล้วทำนาแล้วเข้าได้มาแล้ว ให้มาแยกเป็นสามส่วน อีกส่วนหนึ่ง ให้พอกินทั้งปี
ครับ
เฉพาะครอบครัวเรา
ครับ
อีกส่วนหนึ่งขาย ซื้อบันเสื้อผ้าลูกหลาน
ครับ
อีกส่วนหนึ่ง ขายแล้วก็ไปเที่ยว
ครับ
หาความรู้ว่า แวดล้อม
ฮะ
ของบ้านเมืองของเราหรือบ้านเมืองคนอื่นเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ต้องหาความรู้
ครับ
ระยะเวลา2 เดือน
ครับ
ให้หาความรู้ ถ้าหาความรู้อะไรมาแล้ว ต้องมาเล่าให้ฟังคนรุ่นน้องที่ไม่ได้ไป
ครับ
อันนี้ปู่ย่าตายายสอนไว้
ครับ
แล้วก็ไม่ต้อง ให้มีเงินมากมายเท่าไหร่ มีเงินทองมากมาย ถ้า ใช้ไม่เป็น
ครับ
เป็นอันตรายของตัวเอง
ครับ
ถ้ามีเงินทอง มากมาย ไม่บริหารได้ เหมือนว่า ไม่มีความสุข
ครับ
ถ้าเขา พออยู่พอกิน แล้วก็รู้จักแบ่งปันให้คนอื่นรอบบ้านของเรา รอบบ้านของเรารอบบ้านของเรา มันก็อยู่ร่วมกันมีความสุข